สวัสดีครับ วันนี้ช่างกุญแจไทยเดินทางมาติดตั้งกุญแจรีโมทนะครับ All New Isuzu D-Max รุ่นล่าสุดนะครับ รถลูกค้าเป็นรถตอนเดียวนะครับ ออกรถมานะครับ ไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ ได้เป็นกุญแจไขธรรมดามานะครับ ทางร้านกุญแจไทยได้ติดตั้งกล่องรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ จะได้เป็นกุญแจรีโมท 2 ดอกนะครับ มีโลโก้ Isuzu นะครับ ตรงรุ่นนะครับ เวลาจะใช้ก้านกุญแจก็กดที่ปุ่มโลโก้นี้เลยนะครับ จะมีก้านกุญแจดีดออกมานะครับ กัดก้านกุญแจให้ครบทุกดอกนะครับทำให้ครบทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวทดสอบสตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ ทดสอบระบบรีโมทนะครับ ล็อกครับ กดล็อกนะครับ ดอกที่1นะครับ ทดสอบดอกที่2นะครับ ล็อก ปลดล็อกนะครับ กดง่ายนะครับ มีซิลิโคนแถมให้นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดตั้งกุญแจรีโมทรถยนต์นะครับ ออกรถมาไม่มีกุญแจรีโมทนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยครับ 082 616 6655 บริการติดตั้งถึงที่ครับ